แต่ถ้าจริงๆชอบตัวนี้
อ่า
ชอบชอบเจ็ดเก้า
ที่สุด ครับ
อ่าวงเจ็ด
ชอบ
เลขล่างนะครับนี่คือเลขล่าง
เก้านะครับอ่านี่
โอ้มีเจ็ดเก้าแล้วก็มีแปดเก้า
แต่ขออีกตัวหนึ่งนะครับ
อ่าและขอ
อืม
อืม
เลขตัวนี้เลขในใจ
ขออีกตัวหนึ่ง
ครับเลขในใจ
อันนี้เลขเลขเซน
เลขอยู่ในใจเสมอ
สะดุด
เออเลขเซน
เดินไปสะดุดความฝันในโต
เออ
ขึ้นมาทันทีอาจารย์แก้วบอกโอ้ยทำไมชอบเลขนี้จังเลย
อืม
อืม
นะครับ ชอบเลขนี้จังเลยเหมือนเหมือนไปเจอแม่ไม้เนาะ
แปด อืม
คนไหนสวยๆสะดุดปุ๊บติดใจเลย
<laughs> ใช่
อืมอืม
อยากจะขอเบอร์โทรทันทีแต่
นี่นะ
อ่า
อืม
แต่ถ้าจริงๆชอบตัวนี้
อ่า
ชอบชอบเจ็ดเก้า
ที่สุด ครับ
อ่าวงเจ็ด
ชอบ
เลขล่างนะครับนี่คือเลขล่างนะครับของอาจารย์แก้วเนาะ
เก้านะครับอ่านี่นะครับโอเคครับ
ปกติอาจารย์แก้วจะให้เน้นๆอยู่สองตัว
ล่าง เน้น
ครับ
คือเจ็ดเก้ากับแปดเก้า
โอ้นะครับอ่า
เนาะ
ครับ
แต่เลขในใจเลขในใจคือเลขเจ็ดแปด
ใครที่
เจ็ดแปดนี่ สี่หนึ่งสี่สอง
อืม
สี่สาม แนวทางเราให้ไป อ่ายี่สิบห้าตัวนะครับ
ครับแนวทางให้ไปเยอะห้าตัว
ครับ ยี่สิบห้าตัวนี้ท่านชอบตัวไหนท่านก็สามารถเอาไป ซื้อไปหาได้ครับใช่
เอาไปซื้อได้ คืออันเนี้ยที่เราให้ส่วนมากก็ไม่ต้องกลับ
อ่า ครับ
แต่งวดที่แล้วคือมันมันมันเข้ามันเข้าแต่ว่ามันต้องกลับ
ใช่ กลับครับ
แต่
แต่เราก็
ข้างบนนี่คือไม่กลับเลยถูกก็คือสองตัวที่เราถูกข้างบนนี่ไม่ต้องกลับแต่ว่าตัวล่างเราก็
ครับ อืม
เราใจพวกเราก็คือไม่อยากให้กลับอ่ะอยากให้มันมาเป้งๆนะจะได้ไม่ไม่
ใช่
จะไม่ได้เสียเงินของ
ใช่
เอฟ ซี ที่ต้องการอ่ะเยอะ อ่ะแต่เราก็
เอฟซี ก็พยายามตัดให้ตัดน้อยตัวนะครับ
ครับ เอฟ ซี ก็ชื่นชอบแต่ถ้าใครถ้าใครชื่นชอบหลักสี่ก็เล่นหลักสี่ไป
นะ ครับอืม
ใครชื่นชอบหลักห้าก็เอาหลักห้าไปใครชื่นชอบหลักหกก็เอาหลักหกไปทีนี้ใครจะมาชื่นชอบตาม
ครับ
อาจารย์ก็มาดูนะครับว่าอาจารย์ชอบแบบเนี้ยคุณชอบแบบอาจารย์ไหมครับ ทุกอย่างอาจารย์ก็ไม่ได้ว่าจะแม่นเสมอไปถ้าอาจารย์แม่นก็ป่านนี้ก็คงมี
ใช่มันมัน <laughs> ใช่
วงกลมให้สีแดงเลยตัว
เงิน
ครับ
เก้าห้า
ทองเดินแจกชาวบ้านจะช่องไปทั่วแล้ว
ครับ
ห้าเก้าหก
แต่วันนี้ไม่มีเงินไม่มีทองมาแจก
เก้า
ครับ
มีแต่ตัวเลขมาหาแจก
ครับ
ใครดูวันนี้ก็ได้ตัวเลขแจกตัวเลขไปให้นะครับ
อืม ตัวนี้ก็เป็นหกหนึ่งนะครับ
อ่า
ตัวนี้เราให้ก่อนที่เลขมันจะดังซะด้วยนะครับเนี่ยเนี่ย
อ่าตัวนี้โอ้ตอนนี้ดังไปแล้ว
เนี่ย เดี๋ยวนี้อาจจะจ่ายบาทละห้าสิบก็ได้ไม่แน่นะครับลอตเตอรี่ก็แทบจะหาไม่ได้แล้ว
ตอนนี้นะ โอ้โห อ่า
ลอตเตอรี่ก็มีแล้วก็แพงนะฮะเลขท้าย
อืม
สองตัวนี้
อ่า อ่า
ทีนี้เราคัดออกมานะครับอืม
แล้วทีนี้อาจารย์คัดออกมาอาจารย์ ชอบเนี่ย
คัดออกมาแปดตัวป่ะอาจารย์ไม่เอาเก้าวะ
อาจารย์จะเอาเอาสักกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้า
เก้าเก้า
เก้าตัว
อ๋อเก้าตัว
ตัวเก้าเซียนเราคัดมาเก้าเซียนแล้วได้เก้าเซียน
ครับ ครับเก้าเซียน
ทีนี้เราได้หลังจากได้เก้าเซียน ผมรู้สึกว่าคุณแม่โทรมาย้ำจังเลยอยากได้หวยจังเลย คุณแม่เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่
นะครับ
มีห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้า
อ่ามาแล้วนะครับ แปดเก้า
อืม
แปดสองแปดสาม หกสองหก สาม
สาม
หกหนึ่ง
อืม
อืม
นะครับ
นะครับอ่านี่มีแค่นี้อาจารย์แก้วชอบแค่นี้
อ่า ครับ
ตอนนี้คือความชอบความชื่นชอบนะ
ชอบเลขล่าง
ใช่
ตัดออกมาให้นะ
อ่า
เออ
นะครับตัดออกมาให้นะ
ตัดให้มาแล้วเหลืออยู่เก้าตัวนะครับ
อ่า เหลือเก้าตัวเก้าเซียนเ
ครับ
ครับ
หลือเก้าเซียนทีนี้มาดู
ครับ
แม็กสุดท้ายที่จะยิงออกนะครับพร้อมที่จะเปิดฝา
เออ แต่ผมงวดนี้ผมชอบเจ็ดกับแปดนะครับ
ชอบเจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปด ครับ เพราะว่า เด่น เจ็ดแปดนะครับ
อ่า
มาก็ถ้าดูแล้วมามีตัวนี้ก็ มีอยู่ตัวเดียวสองตัวแค่นั้นแหละที่ชอบ
อ่า
จังๆเลยครับนี่
จัง
เอาตัวนี้เด่นที่สุดเลย
อืมเด่นเ
อืม
เก้า
ด่น
อืม เนี่ย
เด่นพอไหม
ครับ
แปด
นะครับ
อ่า
เก้า
อ่า
เอาแค่นี้เลยไปเลย
ชอบเจ็ดเก้ากับแปดเก้าล่างนะครับอันนี้ของอาจารย์กานะครับของอาจารย์กา
เออ ครับ ครับ อืม
อาจารย์แก้ว
เก้าเอ้ยอาจารย์แก้ว <laughs> นะอาจารย์เยอะนะครับเพราะว่าไปถ่ายหลายหลายที่นะครับก็ต้อง
<laughs>
เออล่าง
ขออภัยนะครับต้องขออภัยอาจารย์อาจารย์แก้ว
เออ เออเออเน้นเออ
ครับ
นะครับอันนี้เน้นโอ้โหเน้นนี่ขูดขนาดนี้เลยอาจารย์
เอาตัวนี้แหละไปซื้อเลยนะครับเพราะว่าอืม
อ่าไปเอาเอาตัวนี้ไปซื้อ อาจารย์เขียนตรงเนี้ยแดงๆให้ผมใหญ่ๆนะ
ได้
เอาแบบเน้นเนี่ย
นี่เจ็ดเก้า
อ่า เจ็ดเก้าเนี่ยเน้น โอ้โหใหญ่เกินเลย อ่าอาจารย์แก้วชอบเจ็ดเก้ากับแปดเก้านะครับล่างนะครับชอบเจ็ดเก้ากับแปดเก้าทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ท่านดูอยู่นี้
ครับ มันเป็น
ขีดตรงกลางขีดตรงกลาง
ครับก็เป็นแนวทางอันนี้เป็นยี่สิบห้า
ขีดตรงกลางหน่อย ขีดตรงนี้หน่อย
ยี่สิบห้าตัวแนวทางนะครับอันนี้จะเป็น เก้าตัวเก้าเซียนแนวทางนะครับอันนี้ก็จะเป็นอาจารย์แก้วชอบคัดออกมาว่าตัวท่านชอบคือแค่นี้นะครับแต่ถ้าว่าถูกหรือผิดอยู่ที่กองเฉลยพร้อมที่จะเฉลยให้เรา
แต่
วันที่สิบหกนะครับ
ผมมาดูแล้วรู้สึกมันตังหงิดตังหงิดใจก็ยังไงไม่รู้นะ
อืม
พอเขียนไปแล้วมันเกิดความรู้สึกขึ้นมา
อืม
ขอเป็นอีกตัวนึงนะ เอาตัวนี้เลยตัวเด็ด
อ่า
ตัวเด็ดๆเลย
เด็ดเลย
อ่าโอเคต่อก็ขัน
อ่า
ขอ
ข้างหน้าเลยเออ
อ่า
เอาเอาใหญ่ๆเลยอ่ะ ตัวไหนก็ได้อ่ะ
อ่าขออีกตัวหนึ่งอ่ะขออีกตัวหนึ่ง
อ้าว
รู้สึกตึงหิดตึงหิด
ตังหงิดตังหงิด
เออเนี่ยเลขเลขเขาเรียกว่าเลขเซนส์นะครับ เนี่ยเอาบอกตรงเลยตอนนี้เออ
อันนี้อันนี้เลขเลขเซนอันนี้เลขเซน
คิดออกมาเมื่อสักครู่นี่บ่
เลขเซนส์เลยมันมันมีความรู้สึก
เจ็ด
เจ็ดแปด
ตัวเก่านี่แหละครับ
แปด
ตัวนี้มันจะมาออกข้างล่าง
อืม
จากข้างบนจะมาข้างล่าง
จะมาหรือเปล่า จะมาหรือเปล่า
อืม
เนาะอันนี้อันนี้อันนี้ไม่มีอยู่ในยี่สิบแปดตัวนะ
อืม
ยี่สิบห้า
เออ
เอ้ยไม่มียี่สิบ
ตัว
ไม่มีครับ
ห้าตัวอันนี้
แต่ไม่
เลขเซน
เลยขึ้นมาเป็นตัวที่ยี่สิบหก
เป็นเป็นเซนส์เป็นเซนส์โดยเฉพาะเลยแหละอ้าว
เซนเซนของอาจารย์
เซน
เอาเซนส์ดูครับ
เซนดูเซนดูเซนอ่ะ
อืม
เออดูเซนส์
ดูเซน ไม่มีในยี่สิบห้าตัวเป็นตัวที่ยี่สิบหกโผล่ขึ้น
แต่ เจอ
เออ
เออ
มานะเป็นตัวที่ยี่สิบหก
ใช่
กลัวตัวเก่ามารู้สึกว่ากลัวตัวเก่าจะมา
มันมันมันรู้สึกว่าจะมานะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเคยออกงวดที่แล้วมันออกเคยออกแปด
จะมา
เจ็ดแปดเจ็ดใช่ไหมเจ็ดแปดเจ็ดเป็นเลขช่วงบน
อืมครับ ครับ
แต่ทีนี้ผมคิดว่าคราวนี้มันจะย้อนกลับมาเป็นเลขล่างไง
อ่า
เออแปดเจ็ดเจ็ดแปดนี่ก็ไม่แน่นะครับ เอา
อ่า
ฝากไว้ด้วยแค่นั้นแหละ
อ่าฝากไว้ด้วยอ่าอาจารย์แก้วก็
อืม ที่มาห้าเก้าชุดนี่ผมก็ตัดมาเหลือสองใช่ไหม
อ่า อ่า
แล้วก็พอเหลือสองปุ๊บแต่ขณะที่เขียนเนี่ย มันมีความรู้สึกนะครับมันมีเซนส์มันคล้ายว่า อืม ก็เลยให้มาเป็นอีกตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ
อืม ก็ฝากเพิ่มเติมไป
อ่า ใช่
นะครับ
ก็เป็นไปได้นะครับ
อืม อ่า
ฝากเพิ่มเติมนะฮะ
โอเคครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์แก้วมากนะครับขอบคุณมากครับครับ
<laughs> ครับผม
ขอบคุณอาจารย์แก้วที่ให้ตัวเลขทั้งบนทั้งล่าง มาสรุปกันอีกทีหนึ่ง
สรุป ครับตอนนี้คือเลข
ครับว่าตอนนี้
อาจารย์แกกล้าให้สามตัวเด็ดๆเลย
เอาเอา
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า เน้นให้นะครับ เน้นให้เจ็ดเก้า
อืม
อืม อืม มีเน้นให้นะ แบบแดงๆ
โอ้มีเจ็ดเก้าแล้วก็มีแปดเก้าล่าง
ครับ
แปดเก้าล่าง
อ่าเจ็ดเก้าแล้วก็แปดเก้าล่าง
โอ้เน้นแบบ สวยๆเลยแบบ
ครับ ถ้าขออีกตัวหนึ่งนะครับ
อ่า และขอ
อืม
อืม
เลขตัวนี้เลขในใจ
ขออีกตัวหนึ่ง
ครับเลขในใจ
อันนี้เลขเลขเซน
เลขอยู่ในใจเสมอ
สะดุด
เออเลขเซนส์
เดินไปสะดุดความฝันในโต
เออ
ขึ้นมาทันที อาจารย์แก้วบอก โอ้ย ทำไมชอบเลขนี้จังเลย
อืม
อืม
นะครับ ชอบเลขนี้จังเลย
แปด
เหมือน เหมือนไปเจอแม่ไม้เนาะ
อืม
คนไหนสวยๆสะดุดปุ๊บ
<laughs> ใช่
ติดใจเลย
อืมอืม
อยากจะขอเบอร์โทรทันที แต่
นี่นะนะ
อ่า
อืม
แต่ถ้าจริงๆชอบตัวนี้
อ่า
ชอบชอบเจ็ดเก้า
ที่สุด อืม ครับ
อ่าวงเจ็ด
ชอบที่สุด
เลขล่างนะครับนี่คือเลข
เก้านะครับอ่า
อ่า
ล่างนะครับของอาจารย์แก้วเนาะปกติอาจารย์แก้วจะให้เน้นๆอยู่สองตัว
นี่นะครับโอเคนะครับ ล่าง เน้น
ครับ
คือเจ็ดเก้ากับแปดเก้า
โอ้ นะครับ
เนาะ
อ่า
ครับ
แต่เลขในใจเลขในใจคือเลขเจ็ดแปด
ใครที่
เจ็ดแปดนี่เออ
ครับ เลขล่างนะครับ
ใครที่ชื่นชอบก็ลองตามดูแล้วกันนะนะครับ อ่า โอเคนะครับ แค่นี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณอาจารย์แก้วมากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับเอา
ขอบคุณครับ